มาดูอีกมุมนึงนะคะ การแถลงข่าวของ สำนักงานอัยการสูงสุด โดยเฉพาะอธิบดี อัยการ ก็ยังคงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะคะ กับการที่ท่าน อธิบดีอัยการเป็นคุณหมอ แล้วก็วิเคราะห์อาการของนายทักษิณได้ เลยว่ามองปราดเดียวคุยแป๊บเดียวก็รู้เลยว่านี่อาการวิกฤตก็เลยอนุญาตให้ปล่อยตัวไป คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมค่ะ ประธานพรรคไทยภักดีโพสต์ Facebook บอกว่าอธิบดีอัยการต้องระมัดระวัง ผมคิดว่าท่านอธิบดีอัยการที่พูดว่ามองว่านายทักษิณมีอาการป่วยขั้นวิกฤต เพราะนั่งรถวีลแชร์เดินไม่ไหวจากการพูดคุยไม่มีเสียงดูท่าทางอาการป่วยหนักและมีการสวมที่ดามคอมา คุณหมอบอกว่าท่านทราบไหมว่า ทางการแพทย์เขาจะไม่วินิจฉัยว่าผู้ป่วยรายนี้วิกฤตหรือไม่จากการดูด้วยตาหรือแค่พูดคุย แต่เขาจะดูจากอาการร่วมกับอัตราการหายใจชีพจร อุณหภูมิร่างกาย ความดัน ร่วมกับประวัติการรักษาและผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ เพราะท่านไม่มีประสบการณ์ ท่านจึงไม่ค่อยได้เจอคนแกล้งป่วย การใส่ปลอกคออ่อนหรือสลิงที่แขนไม่ใช่ผู้ป่วยหนักที่ต้องนอนโรงพยาบาล 180 วัน ส่วนวีลแชร์ก็ไม่ใช่ตัวบ่งชี้ว่าวิกฤต คนแก่ทั่วไปก็นั่งได้ ท่านเป็นถึงอัยการผู้ใหญ่ระดับอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา เป็นผู้รักษาความยุติธรรม ท่านจึงควรระมัดระวังคำพูดชี้นำสังคม ที่สำคัญนั้นการเจ็บป่วยไม่ใช่ข้อกฎหมาย แต่เป็นวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ เพียงแต่จะเปิดโอกาสให้พิสูจน์หรือไม่ค่ะ
ครับแหมคุณหมอวรงค์ใช้รูปนี้นะรูปใส่ไอ้เฝือกที่คอเนี่ยนะตอนนี้กำลังฮิตเลยนะเป็นเทรนด์ในโซเชียลเลยนะคุณนันทิยาบรรดาTikToker ต่างๆที่มีคนติดตามเยอะๆนี่ก็เอาไอ้นี่มาใส่เต้นล้อเลียนอะไรกันสนุกสนานไปเลยนะ <chuckles>
ไปหาซื้อมาใส่บ้างสิพี่ก้อง
เออนะไม่เอาเดี๋ยวเป็นจริงๆนี่เราคนโบราณนะเชื่อว่าเอามาใส่เดี๋ยวไปล้อเขาเดี๋ยวเข้าตัวอะไรประมาณอย่างนั้น
<laughs>
คือประเด็นเนี้ยคุณหมอวรงค์อะพูดถูกนะ คือคุณเป็นนักกฎหมายคุณก็ลงรายละเอียดเรื่องกฎหมายไปคุณอย่าไปทำไปแย่ง อาชีพคนอื่นเขาไปวินิจฉัย โน่นนี่นั่นอย่างเอาง่ายๆนะ คุณนันทิยาไม่เคยใช้สิทธิ์ UCEP ใช่ไหมไอ้เจ็บป่วยฉุกเฉินรักษาที่ไหนก็ได้อะ ไม่เสียสตางค์น่ะ นะ คือชาวบ้านเนี่ย เถียงกับโรงพยาบาลเยอะแยะเลยนะว่าฉันเนี่ยฉุกเฉินนะฉันจะตายอยู่แล้วนะแต่โรงพยาบาลบอกคุณไม่ฉุกเฉินคุณใช้สิทธิ์นี้ไม่ได้คุณต้องเสียเงินเองเพราะเขามีมาตรฐานอยู่ไงว่าอะไรที่ฉุกเฉินไม่ฉุกเฉินเหมือนที่คุณหมอบอกเหมือนผมที่เคยเข้าโรงพยาบาลเรื่องหัวใจเนี่ยถ้าไม่ได้ถูกตีความว่าเป็นผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินนะผมจะเสียเงินประมาณ 400,000 บาทในคืนเดียวแต่อันนั้นคือคุณหมอเขาวินิจฉัยดูจากไอ้ความดันดูจากอัตราการเต้นหัวใจอันนี้ไม่รักษาที่นี่ตายแน่ ก็ เข้าโครงการ UCEP อันเนี้ย นะ ถ้าหมอใช้ดุลพินิจแบบท่านอธิบดีอัยการนะโครงการ UCEP เนี่ยเจ๊งเลย นะแค่คุยไม่มีเสียงก็วิกฤตฉุกเฉินนอนโรงพยาบาลเอกชนแพงๆได้สบายล้มเลยนะกองทุนต่างๆล้มหมดเลยเพราะว่า ทุกคนฉุกเฉินหมดอ่ะ นะทุกคนวิกฤตหมดเลย ทีนี้ปัญหาคือพอท่านอัยการมาพูดแบบนี้เนี่ยมันทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ย ประเทศนี้เนี่ยนะไอ้หน่วยงานต่างๆมาทำหน้าที่กันสับสนหมดเลยสวสมชายแสวงการนะครับเมื่อวานนี้โพสต์ สั้นๆแต่ว่า กระชับชัดเจนได้ใจความ นะบนพื้นสีดำบอกว่า อัยการทำหน้าที่แทนหมอ หมอทำหน้าที่แทนราชทัณฑ์ ราชทัณฑ์ทำหน้าที่แทนศาล แฮชแท็ก ยุติธรรมศรีธนญชัย Thailand Only เห็นภาพเลยนะไอ้กระบวนการที่เกิด
อืม
นะ คนนู้นทำหน้าที่แทนคนนี้คนนี้ไปทำหน้าที่อีกคนหนึ่ง
อืม
กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย สับสนอลหม่านกันหมดเลยเขาถึงบอกว่ากระบวนการยุติธรรมประเทศไทยเราเนี่ยมัน ที่วิกฤตจริงๆคือกระบวนการยุติธรรม นะไม่ใช่อาการของคนป่วย
6 เดือนเนี่ย6 เดือนทำให้อะไรอะไรเกิดขึ้นทั้งหมดที่คุณสมชายบอกเลยนะ6 เดือนเนี่ยเราเห็นเลย อัยการทำหน้าที่แทนหมอ หมอไปทำหน้าที่แทนราชทัณฑ์ราชทัณฑ์ทำหน้าที่แทนศาล ในช่วงระยะเวลา6 เดือนเราเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน Thailand Only นะคะ
ตอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่องของที่ระลึกจาก ถึงแก่น LIVE นะครับวันนี้ได้447 แล้วจนถึงเมื่อเช้านี้นะครับ ก็เป็นเสื้อยืดและก็แก้วกาแฟขนาดพอเหมาะพอมือเลยนะครับราคาขายเป็นเซ็ต550 บาทพร้อมส่งนะครับสามารถที่เข้ามาสั่งจองนะครับเป็นการจำหน่ายแบบ pre-order นะครับจองให้ครบออเดอร์แล้วจะสั่ง นะครับจะสั่งผลิตตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับเราตั้งเป้าไว้500 ชุดนะครับ add ไลน์มาได้ที่ถึงแก่น LIVE นะครับ TUENGKAENLIVE จะมีน้องแอดมินคอยตอบคำถามนะว่าสั่งยังไงไซส์ขนาดไหนอะไรแบบไหนโอนเงินยังไงนะมีทุกคำตอบสำหรับทุกคำถามเลยนะครับรวมถึงทาง Facebook ที่หลายคนกำลังดูอยู่เนี่ยนะครับถึงแก่น LIVE นะครับเพจถึงแก่น LIVE inbox เข้ามาถามได้เช่นเดียวกันนะครับ